ในส่วนนี้ผมเองก็ตามข้อเท็จจริงผมยังไม่ได้รับรายงานนะครับ ถ้าเป็นวาระร่วมกันอย่างเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็การแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญรวมถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับในการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาผมคิดว่าพรรคประชาชนพร้อมทำงานร่วมกับทุกฝ่ายครับ เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นะครับก็อาจจะเป็นคนละเรื่องเดียวกันเพราะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่น่าเป็นเงื่อนไขทางการเมืองในการร่วมมือกับฝ่ายรัฐบาลในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมคิดว่าคำแถลงของคุณอนุทินน่าจะหมายถึงว่าการจับมือเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับไม่น่าเกี่ยวข้องกับประเด็นวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะต้องเข้าร่วมประชุมครับ ครับผมคิดว่าสิ่งที่ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยมากที่สุดก็คือเสถียรภาพทางการเมืองนะครับเพราะว่าจากที่เราเห็นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้มีการ ใช้อำนาจทางฝั่ง นิติฝั่งตุลาการนะครับในการที่จะ ทำให้เกิดผลกระทบทั้งในฝ่ายของนิติบัญญัติเองนะครับจากการที่พรรคก้าวไกลถูกยุบแล้วก็ในฝั่งของฝ่ายบริหารเองที่คุณเศรษฐาทวีสินนะครับถูก พิจารณาให้พ้นจากตำแหน่งเพราะนั้นเรื่องนี้สิ่งที่ผมคิดว่าประชาชนกำลังมองหามากที่สุดนะครับก็คือเสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็วันนี้จุดยืนของพรรคประชาชนเองก็คือเราต้องการออกมาพูดให้ชัดๆนะครับว่าวันนี้เรารู้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลอาจจะยังเป็นไปไม่ได้นะแต่ว่าเราก็ยังพร้อมที่จะหาวาระร่วมกันในการผลักดันร่วมกันกับทุกฝ่ายนะครับอย่างเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ครับงั้นคำถามน่าจะมีเท่านี้นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ผมคิดว่าเมื่อกี้จุดยืนได้ที่ได้แถลงไปก็คือเป็นหน้าที่ของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับที่เขาจะต้องไปรวมเสียงในการสนับสนุนนายกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคประชาชนเองวันนี้ผมคิดว่าจุดยืนค่อนข้างชัดว่าเราขอทำหน้าที่ในฐานะ พรรคแกนนำฝ่ายค้านนะเพราะนั้นหน้าที่ในการรวมเสียงสนับสนุนควรจะต้องเป็นหน้าที่ของฝั่งรัฐบาลครับ เรื่องของการโหวตอย่างไรนะครับจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่เรากำลังจะหารือกันในที่ประชุมสสเย็นนี้นะครับเพราะผมเข้าใจว่าวันนี้น่าจะมีตัวแทนจากอีกหลายพรรคนะครับทั้งในฝั่งของรัฐบาลเองเนี่ยที่อาจจะออกมาให้ข่าวหรือการมีการเคลื่อนไหวอยู่ดังนั้นขอพวกเราประเมินสถานการณ์กันอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เย็นนี้ยังไงได้ข้อสรุปก่อนที่จะเข้าสู่การประชุมสภาพรุ่งนี้แน่นอนครับ ครับงั้นประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ
ถึงนอนแย่เลย